เสียงคำราม ที่อานุภาพสามารถสั่นคลอนกำลังใจลั่นขึ้น เบื้องหน้าห่างไม่เกิน10 วาเศษ พร้อมกับการปรากฏตัวของเสือใหญ่ มันย่างสามขุมเข้ามาไร้ความกริ่งเกรงและหยุดยืนอยู่คนละฟากของกองไฟ ใกล้ชนิดที่กลิ่นสาบทำให้แสบจมูกใกล้จนมองเห็นรายละเอียดได้ชัดเจนใกล้ขนาดที่เห็นว่าในตาซึ่งเป็นวงกลมเล็กๆสีดำ ท่ามกลางวงล้อมสีเหลืองอำพันของมัน กรอกมองจับไล่ไปตามใบหน้าทีละคน ใกล้จนเผลออดคิดไม่ได้ว่าไอ้เสือตัวนี้ กำลังกระหยิ่มยิ้มย่อง ช้าอยู่ทำไมยิงสิยิงมันสิ ใครคนหนึ่งเริ่มต้นด้วยอาการคลางเครือในลำคอและเป็นเปลี่ยนตะโกนสั่งตอนท้ายประโยคเท่านั้นเอง ปืนทุกกระบอกยกขึ้นศูนย์หน้าเล็งไปทิศทางเดียวกันวางตาของเสือตัวนั้นใกล้แค่นี้ใครยิงพลาดเป็นต้องทิ้งชื่อพรานเอามือเช็ดก้นไม่ก็สับมือทิ้งทว่าเสียงที่ลั่นระงมก้อง กลับมีเพียงโลหะกระทบกัน นกสับกระแทกเข็มแทงชนวนแต่ปืนไม่ลั่นด้านทุกกระบอกง้างแล้วยิงง้างแล้วสับเปลี่ยนกระสุนกี่นัดต่อกี่นัดก็ไม่ต่างจากเดิม ที่ร้ายกว่าคือไอ้เสือบ้าตัวนั้นมันไม่ไปไหนยืนจ้องเขม็งมองนิ่งสนิทราวกับจะบอกเป็นในว่าเอาเลยจ้ะยิงเลย ยังไงก็ไม่ได้ผล เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ คนดีๆที่ไหนเล่าจะไม่ขวัญกระเจิงเหล่าพลานทั้งหลายยิ้มรับความตายหัวเราะแห้งให้กับความอัปยศโดยไม่ตั้งใจ ฝั่งคนก็เครียดจนเจียนบ้า ฝั่งเสือก็ยืนนิ่งไม่ไหวติงเพราะเพียงแค่นั้นตบะของมันก็ทำลายขวัญและกำลังใจของมนุษย์ได้ชนิดไม่เหลือชิ้นดี ความอึดอัดและสถานการณ์ทุกอย่าง มาเปลี่ยนเอาตอนลุงแดงกระแอมถมน้ำลายลงพื้นทันทีนั้นทั้งพรานและผู้ใหญ่ก้อนที่เตรียมจะเพ้อพกราวกับได้สติกลับคืนเสือใหญ่ซึ่งตลอดเวลาเอาแต่ยืนอวดโฉมข่มขวัญพลันขยับน้อยๆยิ่งลุงแดงยันกายลุกขึ้นมันยิ่งเปลี่ยนท่าทีสองขาหน้าย่อต่ำแยกเขี้ยวคำรามเตรียมโจมตีพอลุงแดงลุกยืนมันกลับเปลี่ยนใจตั้งท่าจะกระโจนหนี นิ่ง ลุงแดงตวาดลั่นผู้ใหญ่ก้อนมั่นใจว่าเสียงของเกลืออดีตจอมโจรผู้นี้คงดังไปไกลเลยทีเดียวเสือร้ายชะงักนิ่งค้างในท่าหันข้างไม่สามารถขยับตัวได้ ลุงแดงหยิบดุ้นฟืนติดไฟขึ้นมาเป่าลมพรวดลงไปย่างสามขุมถึงตัวได้ก็หวดเข้าใส่แบบไม่ยั้งมือเสือใหญ่ร้ายกลายเป็นสัตว์ติดบ่วงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดแต่หนีไปไม่ได้ลุงแดงแกฟาดลงไปไม่มีนับเสียงดุ้นฟืนกระทบกับเนื้อหนังของมันดังสนั่นทุบจนมันล้มทุบจนมันคูตัวเสียงร้องเริ่มแหบและแผ่วลงทุบจนมันนิ่งทุบจนมันตายสนิทนั่นล่ะจึงหยุดมือ
เฮ้อเหนื่อยชิบหายเอา จัดการแล่หนังมันซะเรื่องทุกอย่างจบแล้วพรุ่งนี้เช้ากลับบ้านได้
แกบอกแค่นั้นก็โยนดุ้นฟืนกลับเข้าไปในกองไฟ แล้วกลับมานั่งเอกเขนกท่าเดิม ทุกคนพูดไม่ออกขยับตัวไม่ได้ตะลึงตะลานกับการล้มเสือด้วยเสียงตวาดและดุ้นฟืน
เอาสิอย่ามัวรอช้าแล่หนังมันซะ
ผู้ใหญ่ก้อนออกคำสั่งโดยที่ตายังจับจ้องไปยังเกลือเก่าคิดในใจ ที่มึงเพิ่งฆ่าตายด้วยวิธีพิสดารนั้นเสือนะเว้ยไม่ใช่หมา
เฮ้ นั่นละวีรกรรมของพรานผีบ้า ผมเห็นมากับตา ฉายาพรานผีบ้านี่ใครๆเขาก็ตั้งให้ ไม่ใช่เพราะดูถูกแต่เป็นนับถือ ถ้าจะว่าไป ทั้งหมู่บ้านก็มีมันนั่นแหละเก่งที่สุดแล้ว
สี่หนุ่มนักสำรวจอ้าปากค้าง ช้อนร่วงจากมือไม่รู้ตัว เมื่อได้ฟังเรื่องราวสุดแสนอัศจรรย์เมื่อครู่ แบบนี้ผมยิ่งจะอยากเจอตัวเขาแล้วล่ะสิ พรานผีบ้า พรานแดงคนนั้น โชดบอกยิ้มยิ้มฝืนๆหลังจากตั้งสติได้ พลันเสียงกระไดลั่นเอียดอาร์ตบอกให้รู้ว่ามีใครกำลังมา
ใคร ใครอยากพบฉันหรือผู้ใหญ่
อาคันตุกะเอ่ยขึ้นตั้งแต่ยังไม่ทันได้เหยียบชานเรือน
อ๋อมาพอดีมามากินข้าวด้วยกันสิไอ้แดง
ราตรีการเป็นเวลาของความเงียบสงัด ยิ่งบ้านไร้ปลายดอยยิ่งแล้วใหญ่ หลังตะวันตกดิน หากบ้านใดไม่มีการสังสรรค์ย่อมไร้ซุ้มเสียง อาจมีบ้างที่หมาเห่าหอนเป็นระยะ ที่เหลือก็เป็นความเงียบและเงียบเท่านั้น วงข้าวณชานเรือนของผู้ใหญ่ก้อน ที่ก่อนหน้านี้เคยระงมไปด้วยเสียงพูดคุยหัวเราะ หรือครางอือจากสี่หนุ่มที่ตื่นเต้นจากวีรกรรมของพานผีบ้า ทว่ายามนี้กลับเงียบกริบ เมื่อเจ้าตัวมาเยือนเอง สี่หนุ่มนักสำรวจนิ่งมองพรานแดงหรือพรานผีบ้าของคนบ้านนี้ราวกับไม่เชื่อสายตาในความคิดของชด เขาดูเป็นคนละคนกันเลยด้วยซ้ำ ลุงแดงพรานแดงหรือพรานผีบ้า จะเรียกอย่างไรก็ช่างในอุดมคติของชด ถึงเพื่อนอีก3คนก็ตาม ต้องเป็นชายก้าวร้าวตามสันดานอดีตเสือโจร ร่างกำยำ พูดห้วนร่างกายพร้อมประทะและแผ่รังสีอำมหิตอยู่ตลอดเวลา แต่บุคคลตรงหน้านี้ ซึ่งได้รับการยืนยันจากปากผู้ใหญ่ก้อนว่านี่แหละพรานผีบ้าที่กล่าวถึงกลับเป็นเพียงชายชราร่างเล็กแกลน ท่าทีอ่อนน้อมอยู่ในชุดกางเกงและเสื้อมะห้อมสีมอ หน้าตาดูใจดีไม่มีพิษภัย ส่วนสูงไม่น่าจะเกิน160ความกำยำไม่ต้องกล่าวถึง ขาสองข้างมัดรวมกัน ยังไม่ได้ขาของศักดิ์สักข้างเลยกระมัง ชายชรา ซึ่งผู้ใหญ่ก้อนพยายามเรียกย้ำซ้ำให้สี่หนุ่มได้หลุดสติจากภวังค์และรับรู้ว่าคือพรานแดง หย่อนก้นลงนั่งข้างๆผู้ใหญ่ก้อนครู่เดียวเมียผู้ใหญ่ ก็ออกมาจากตัวบ้านด้านใน พร้อมจานช้อนอีกหนึ่งชุด และขันดื่มน้ำต่างหากหนึ่งใบ ยื่นให้ค้อมตัวเล็กน้อยแสดงอาการเคารพและพรานแดงเองก็ผงกศีรษะรับเช่นกัน
ว่าแต่เมื่อครู่ได้ยินใครเอ่ยถึงฉันหรือผู้ใหญ่ หรือฉันหูฝาดประสาทเฟื่อนไปเอง
นั่นยิ่งขัดกับสิ่งที่ผู้ใหญ่ก้อนเล่าชนิดคนละขั้ว ลุงแดงในเรื่องเล่านั้นดุดันห้าวหาญ พูดมึงกูประสาเสือโจร แต่ตาแก่นี่ กลับพูดจาอ่อนหวานท่าทางนอบน้อม อย่าว่าแต่เดินนำทางขึ้นเขาเสี่ยงเลย หากภูมิประเทศเป็นเช่นที่ผู้ใหญ่ก้อนว่า ตาแก่ผู้นี้จะเดินสุดเขตป่าช้าได้หรือเปล่ายังไม่รู้ ชดครวญในใจ กับเพื่อนอีก3คนคงไม่ต้องถามถึง ความคิดน่าจะไม่ต่างกัน จบสิ้นแล้วความหวังสุดท้ายที่จะขึ้นเขาเสี่ยง จบสิ้นแล้วพรานแดงพรานผีบ้าผู้เลื่องลือ เห็นทีภารกิจของพวกเขาครั้งนี้ คงเหลวเหมือนรุ่นพี่ที่ผ่านมาเป็นแน่
ได้ยินแบบนี้ฉันก็น้อยใจอยู่นะ คนเรามันก็ต้องมีการพัฒนาบ้าง อีกอย่างตอนนี้บ้านวังยาง มันก็เหมือนเป็นหมู่บ้านที่ฉันเกิดไปแล้ว ซ้ำยังกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว คนนอกเข้ามาเยี่ยมชมให้เห็นบ่อยๆ รายได้ก็มาจากตรงนั้น จะให้ฉันทำตัวถ่อยสันดานดิบอย่างแต่ก่อน คงไม่เหมาะกระมัง ผู้ใหญ่เขาอุตส่าห์ขอไว้ว่า อย่าใช้ภาษาพ่อขุนมันดูห้วนไม่สุภาพ เกลอขอเราก็ต้องให้ก็แล้วกัน ไม่ต้องกังวลไป เห็นตัวเล็กแบบนี้ ฉันเดินคล่องปือไม่มีเหนื่อยเชียวละคุณชด
ชดขนลุกวาบ
<laughs> แล้วก็นะคุณศักดิ์ใช่ไหม
พรานแดงเอียงหน้าไปหาศักดิ์
ถ้าเป็นสมัยก่อน ฉันคงยิงแสกหน้าคุณไปแล้ว กับคำปรามาสแบบนั้น
นั่นยิ่งทำให้ชดขนลุกหนัก เมื่อเห็นศักดิ์ตาเบิกกว้างอ้าปากค้างเหงื่อผุดก่อเป็นเม็ดเต็มลานผาก หมายความว่ายังไงวะศักดิ์ที่พรานก็พูดกับแกแบบนั้น คือ ศักดิ์อ้ำอึ้งทำท่าจะตอบ แต่เมื่อสบตากับพรานแดงพลันสะดุ้งวาบ ยกมือไหว้ขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่ ชดยิ่งงงหนัก คนอื่นๆก็ไม่ต่างกัน ผู้ใหญ่ก้อนหัวเราะน้อยๆตบเข่าพรานแดงเชิงปลาม
เฮ้ย อย่าไปขู่คุณเขาสิไอ้แดง ประเดี๋ยวงานการที่เขาได้รับมอบหมายมาก็ไม่เสร็จกันพอดีเอาใจเย็นๆค่อยพูดค่อยจากัน
สี่หนุ่มนักสำรวจได้แต่นิ่งเงียบด้วยอาการไม่ต่างกัน ชด ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ขณะเดียวกันก็หวั่นๆเพราะไม่แน่ใจว่าชายชราตรงหน้านี้ สามารถอ่านใจคนได้อย่างนั้นหรือสักหลังจากยกมือไหว้ขอโทษขอโพยแล้ว ก็ก้มหน้าซดน้ำต้มส้มเงียบๆธงและอาจ มองหน้าคนนั้นทีคนนี้ที ไม่เข้าใจเมื่อครู่มีอะไรกันแต่สิ่งหนึ่งที่ทั้งคู่รู้สึกได้ คืออาการเย็นวาบไปทั้งไขสันหลัง ทันทีที่ชายชรานามว่าพรานแดง ซึ่งผิดแผกไปจากที่พวกตนมโนไว้ นั่งร่วมวงด้วย
เขาเสี่ยงมันอันตราย พวกคุณก็น่าจะรู้ดีไม่ใช่หรือ ทั้งจากรายงาน และจากปากคำของชาวบ้าน ทำไมถึงยังอยากขึ้นไปที่นั่น
ผม พวกเราเป็นนักสำรวจครับ งานของเราผมแจ้งแก่ผู้ใหญ่ก้อนไปแล้ว และผมก็คิดว่า พรานเองก็คงรู้แล้วเช่นกัน
ใช่ฉันรู้
พรานแดงว่าพยักหน้าเนิบ
แต่ฉันจะไม่พาขึ้นไปหรอกนะ
ผู้ใหญ่ก้อนหันขวับมองเกลือแก้ว พร้อมกับสี่หนุ่มนักสำรวจ มีสีหน้าผิดหวังระคนสับสน
หากไม่เอาความจริงออกมากาง หากไม่ยอมเปิดเผยความต้องการเบื้องลึกฉันก็ไม่พาขึ้นไป ตัวฉันไม่ค่อยถูกจริตกับพวกไร้สัจจะ หน้าไหว้หลังหลอกเท่าไหร่ เรื่องมันก็เท่านั้น มีอะไรก็บอกกันตรงๆพูดแบบเปิดอก คุยกันอย่างลูกผู้ชาย สนทนากันเยี่ยงอารยชนไม่ดีกว่าหรือ คุณชด
ป่วยการหากจะคิดปิดไว้ ชายชรานามว่าพรานแดง สมญาพรานผีบ้าแม้ภายนอก จะดูต่างจากเรื่องเล่าราวกับตำนาน ทว่าเมื่อถูกจ้องด้วยในตา ที่ไร้ต่ออันควรจะมีในผู้สูงอายุ ชดรู้สึกไม่ต่างจากการนั่งนิ่งต่อหน้าพญาเสือ ที่ยื่นทางเลือกให้เพียงสองหนึ่งคือ บอกสิ่งที่ต้องการและเข้าหูพญาเสือจะปล่อยไป สองคือโกหกเพื่อเอาตัวรอดแต่สุดท้าย คำตอบที่ให้ไปไม่สนอหูเท่าไหร่ก็ตายลูกเดียว ครับตกลง ชดถอนใจ <sighs> พวกผมเป็นนักสำรวจ ทำงานกับหน่วยงานที่ค้นหาเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติจริง ผมไปมาแทบทุกแห่งที่มีตำนานเรื่องเล่าอาถรรพ์หรือแม้แต่นิยายปรัมปรานั้นก็จริง แต่ทั้งสามคนไม่ใช่ครับ พวกเขาเป็นทหารนอกราชการ แต่ความจริงแล้วก็รับราชการอยู่นั่นแหละครับ เพียงแต่ไม่ได้ประจำการในกรมกองเช่นคนอื่นเขา
ขอแบบเนื้อเนื้อสิคุณชด เรื่องพวกนี้ฉันรู้แล้ว แม้แต่เหตุผลที่คุณดันด้นมาที่นี่ฉันเองก็รู้เพียงแต่คนอย่างฉัน มันยากจะทิ้งลายเดิมให้สะอาดหมดจด ถึงรู้แล้ว ก็อยากฟังจากปากเจ้าตัว เข้าใจตรงกันไหม
แม้จะฟังดูเป็นคำถามที่เรียบง่าย ไร้จุดใดๆให้สงสัยขบคิด ทว่ามันก็แฝงด้วยอำนาจลึกลับ ที่บีบบังคับให้ต้องพูดความจริงเพียงอย่างเดียวและต้องเป็นความจริงที่สั้นๆง่ายๆเข้าใจได้โดยไม่ต้องโยงแม่น้ำทั้ง5สาย8สายมารวมกัน ยิ่งไปกว่านั้น การปั้นแต่ละคำพูดดูจะใช้ไม่ได้กับชายชราตรงหน้าแน่แล้วนี่คือพรานผีบ้า พรานแดงอดีตจอมโจรคนเดียวกันกับในเรื่องเล่าของผู้ใหญ่ก้อนความดุดันที่ขั้นขลามหาได้ลดลงตามวัยที่ชราขึ้นเลยแม้แต่น้อย ชดสูดหายใจเข้าจนเต็มแผงอกแล้วขยาย <sighs> ผมมาที่นี่เพราะเรื่องตำนานปัญจอาวุธนะครับ
มันก็เท่านั้น
ไอ้คำว่ามันก็เท่านั้นของพรานแดงไม่ได้ทำให้ปริศนาสารพัดในใจของผู้ใหญ่ก้อน กระจ่างลงเลยแม้แต่น้อยตำนาน ปัญจอาวุธคืออะไร แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่นี่หมู่บ้านนี้ หรือเขาเสี่ยงเล่า อาการงุนงงของผู้ใหญ่ก้อนคงเป็นที่สังเกตได้กระมัง พรานแดงจึงอธิบายให้ฟังโดยย่อ
ปัญจอาวุธ ก็คืออาวุธทั้งห้าที่ทรงพลานุภาพ สามารถสร้างหรือทำลายโลกนี้ได้ เรื่องรายละเอียด ก็ไปอ่านเอาในตำรา ไม่ก็ในหนังสือสวดมนต์ผู้ใหญ่เองก็น่าจะเคยได้ยินไม่ใช่หรือ คาถาเทพอาวุธน่ะ วัชระของพระอินทร์กระบองของท้าวเวสสุวรรณ ดวงตาของพญายมราชผ้าโผกหัวของท้าวอาฬวกยักษ์และกรงจักรของพระนารายณ์ เหล่านี้เป็นอาวุธของเทพ ชื่อก็บอกอยู่ว่าของเทพ มันไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์จะครอบครอง
ไม่ใช่ครับ โชดโต้ทันควันเพราะท้ายประโยคสายตาของพรานแดงเหลือบแลมายังตน ผมไม่ได้จะครอบครอง เพียงแต่ต้องการรู้ให้ชัดเห็นแก่ตาว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริงตามที่ตำนานว่าไว้ ตำนานอะไร ไหนช่วยอธิบายให้เข้าใจมากกว่านี้หน่อยได้ไหม เหล้าที่กินลงไปน่ะสางนานแล้ว แต่จะเมาจนอ้วกก็เพราะสิ่งที่พวกคุณคุยกันนี่แหละ
ว่ากันว่าเมื่อยามที่โลกนี้เริ่มเข้าสู่กลียุค เทพทั้งห้า ได้ขว้างอาวุธประจำกายของตนลงมายังโลกเพื่อตึงไว้ไม่ให้ถูกทำลายล้างจากพระศิวะ การตึงที่ว่า เป็นการขอโอกาสให้มนุษย์ กลับตัวเป็นการเล่นคำเปรียบเปย บอกเป็นในให้มนุษย์ ตั้งอยู่ในความดี มิเช่นนั้นโลกนี้คงถึงการวินาศ แต่ก็อย่างที่บอกมันเป็นตำนาน นิทานเรื่องเล่า มันจับต้องได้ที่ไหน
แต่ตำนาน นิทานเรื่องเล่าที่พรานว่ามันต้องมีมูลเหตุ มีพื้นฐานมาจากความจริงไม่ใช่หรือครับ อีกอย่าง ผมเองก็ไม่ใช่คนโง่หรือบ้า หากไม่มีหลักฐาน ผมคงไม่มาที่นี่ให้เหนื่อยเปล่า ว่าแล้วชด จึงล้วงเอาภาพถ่ายใบหนึ่งออกมาให้ดู มันเป็นภาพถ่ายมุมสูงในภาพมีภูเขาป่าไม้ ถนนหนทางและหมู่บ้านตามแบบภาพถ่ายทางอากาศทั่วไป แต่ที่สะดุดตาคือ บนยอดเขาลูกหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากจุดที่เป็นหมู่บ้านพอสมควร มีวัตถุบางอย่างหน้าตารูปร่าง ดูจะคล้ายคลึงอาวุธด้ามสั้นปลายแหลมมีเงี่ยงยาวแหลมและงองุ้มหุ้มไว้ทั้งสี่ด้านผู้ใหญ่ก้อนเบิกตากว้าง เพราะนั่นเป็นภาพที่ดูอัศจรรย์เกินกว่าจะเชื่อสองมือขยี้จนตาแดงแล้วแดงอีก ภาพนี้ถูกถ่ายได้โดยนักประวัติศาสตร์ท่านหนึ่งเมื่อราว5 ปีก่อน สถานที่ก็คือ บ้านบางยางแห่งนี้ครับ เป็นอีกครั้งที่ความเงียบโรยตัวเข้ามาปกคลุมทั่วอาณาบริเวณ แล้วอยู่ไม่อยู่พรานแดงก็เอ่ยขึ้นหน้าตาเฉย
ตกลง ฉันจะพาไปจนถึงชายเขตเขาเสี่ยง แล้วหลังจากนั้นค่อยดูกันอีกที เตรียมตัวให้พร้อมก็แล้วกัน ก่อนฟ้าสางพรุ่งนี้ไปพบฉันที่ทางเข้าป่าช้า จำไว้ให้ดีนะก่อนฟ้าสาง นั่นละเลิกดีสำหรับทุกอย่างเกินกว่านั้น และเห็นดวงตะวันถือว่าพวกคุณไม่มีโอกาสอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนไอ้แดง ว่าแต่เองรู้ได้ยังไงว่าพวกคุณเขาอยากพบ แล้วรู้ยังไงว่าต้องมาที่นี่
ผู้ใหญ่ก้อนถามพลางรั้งชายเสื้อพรานแดงก่อนเจ้าตัวจะพลาออกจากวงข้าว
มีคนไปตามฉันน่ะ ก็ไม่เชิงหรอก คนเดียวกับที่แนะนำให้พวกคุณเขาตามหาฉันนั่นล่ะ ใครเหรอครับที่ไอ้แดงมันว่า
คราวนี้คำถามถูกโยนมาให้สี่หนุ่มนักสำรวจ
รู้สึกจะชื่อพลานมิ่งกับพลานเมืองนี่แหละครับ เจอเมื่อตอนหัวค่ำ ก่อนกลับมาบ้านผู้ใหญ่นี่แหละ ฮะ
ผู้ใหญ่ก้อนอุทานลั่นเล่นเอาสี่หนุ่มสะดุ้งแม้แต่แม่บ้าน ซึ่งคงกำลังจัดเตรียมของหวานล้างคออยู่ด้านในยังทำข้าวของร่วงหล่นโครมครามสนั่น ทางด้านสี่หนุ่มพยายามถามว่าเหตุใด ต้องตกใจขนาดนั้น ทว่าผู้ใหญ่ก้อนเอาแต่ส่ายหน้าดิก บอกให้ไปถามเอากับพรานแดงถ่ายเดียว ราตรีการเคลื่อนผ่านไปด้วยความสงบ สี่หนุ่มนอนนอกชานตรงที่กินข้าวกันนั่นเอง แม้ตัวผู้ใหญ่ก้อน จะชักชวนให้นอนในตัวบ้าน เพราะเมียจัดเตรียมทุกอย่างเอาไว้แล้วแต่พวกเขาก็ปฏิเสธ บอกแต่ว่าชานเรือนนี้นับว่าสบายหนักหนาแล้ว หากจะเทียบกับหลายๆสถานที่ ที่พวกตนเคยเอนกายพักนอน ตี 3:30สี่หนุ่มนักสำรวจตื่นขึ้นมาล้างหน้าล้างตา เตรียมตัวออกเดินทาง แต่ต้องแปลกใจ เพราะผู้ใหญ่ก้อนพ่อบ้าน เอ่ยปากขอตามไปด้วย ไม่มีใครเลยจะขัดข้องเพียงแต่เป็นห่วงหมู่บ้านว่า จะมีคนดูแลทุกสิ่งทุกอย่างทุกปัญหาแทนไหม
เฮ้ยอย่าห่วงเลยครับ ดูท่าพวกคุณยังโสดสิท่า ถึงไม่รู้จักคำว่าอำนาจดีพอ เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือตัวข้ายังมีเมีย นี่เป็นคำคม ที่ผมท่องจำจนฝังในสมองตั้งแต่แต่งงานแล้วล่ะครับ ฮ่าฮ่า
ขาดคำบังเกิดเสียงหัวเราะคลืนลั่นจนไก่ใต้ถุนบ้านพากันสะดุ้งกระตากตกใจ นอกจากชด ที่มีเพียงเป้สัมภาระและบาเรตต้า1911เพียงกระบอกเดียวแล้ว เพื่อนทั้งสาม ซึ่งความจริงคือนายทหารคุ้มกัน ไม่ให้เกิดอันตรายในทุกกรณีต่างก็มีอาวุธคู่กายเป็นลูกซองสองและไรเฟิลหนึ่ง อาจและธงรับหน้าที่เป็นกองหน้า ฉะนั้นจึงถือเดอย่า MK12 ขนาดลำกล้อง16นิ้ว พร้อมแมกกาซีน10นัดและกระสุนสำรอง ทางด้านศักดิ์ ด้วยฝีมือในการยิงปืนได้ทุกขนาดทั้งสั้นและยาว ซ้ำยังเป็นพลซุ่มยิงเขาจึงรับหน้าที่ระวังหลัง มี SR25 Stoner Rifle แมกกาซีนบรรจุ20นัด พร้อมกระสุนขนาด 7.62 มิล อีกหนึ่งกระเป๋าใหญ่ไม่ต่ำกว่า100นัด ผู้ใหญ่ก้อน ซึ่งเอ่ยปากขอติดตามไปด้วยภายหลัง อาวุธประจำกาย ก็ตามแบบฉบับผู้ใหญ่บ้านทั่วไป เรมิงตัน870แบบ5นัดและ9 มม.อีกหนึ่งกระบอกคนพร้อมอาวุธพร้อมใจพร้อม จึงพากันตัดผ่านหมู่บ้านตรงไปยังป่าช้า สถานที่ที่พรานแดงนัดหมายเอาไว้ สถานที่เดียวกัน เพียงแต่คนละช่วงเวลา ไม่น่าเชื่อว่ามันจะทำให้สี่หนุ่ม รู้สึกจะเยือกเย็นจับจิต จนเรียกว่าหวั่นใจได้ ทั้งที่รอบกายล้วนเป็นบ้านเรือน ไม่ก็แปลงผักสวนครัวหรือแปลงดอกไม้ ทว่าความมืดอึมครึม ขับให้เรือนหลังนั้นหลังนี้ ทำมึนดำปานบ้านร้างเสียงไก่ขันแม้จะมีแว่วอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้ช่วยให้อุ่นใจ รู้อยู่เต็มอกว่า ทุกย่างก้าวที่เท้าพาเดินผ่านหาใช่หมู่บ้านร้างแต่ความเงียบสงัดผิดวิสัยบ้านป่าเมืองดอย ที่ส่วนใหญ่มักตื่นติดครัวไฟแต่เช้าตรู่ มันทำให้จิตหลอกหลอนตัวเองไปไม่ได้ ยิ่งพ้นจากเขตชุมชน เข้าสู่ความวิเวกยิ่งแล้วใหญ่ สองข้างทางเป็นไปด้วยป่ายะคาสลับดงสาบเสือและหนามไก่ไห้ไม้ใหญ่สูงแงนคอตั้งบ่า พุ่มไม้กิ่งก้านแผ่ดำตัดม่านกำมะหยี่ของผืนฟ้า ลดหลั่นลงมาจนสูงพ้นศีรษะเพียงไม่กี่เมตรมีให้เห็นเป็นระยะ
ใกล้ถึงแล้ว พ้นโค้งข้างหน้าก็เป็นเขตป่าช้าแล้วล่ะ
เงียบ ไม่มีเสียงตอบรับใดๆจากคณะนักสำรวจ หาใช่เพราะความง่วงเหงา แต่ไม่รู้จะสรรหาคำใดมาตอบ พวกเขาไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของผู้ใหญ่ก้อนเลยจนนิดเดียว ต่างคนต่างจิตต่างใจต่างความคิด และต่างก็จินตนาการไปถึงไหนต่อไหน ต่อให้อ้างตัวว่าเป็นนักสำรวจเรื่องเหนือธรรมชาติ อ้างตัวว่าเป็นทหารกล้า ผ่านการนอนกลางดินกินกลางป่ามาไม่รู้กี่สิบแห่ง แต่คำว่าป่าช้าในยามค่ำคืน ต่อให้จวนสว่างในอีกชั่วโมงสองชั่วโมง มันก็ทำให้ใจโหวง มิอาจอดกลั้นได้ ซ้ำตลอดทางยังรู้สึก ราวกับมีคนเดินตามปานว่าจะไปด้วยกัน บางทีแต่ไม่ถี่นัก มักได้ยินเสียงกรวดเม็ดเล็กๆบนพื้น ถูกบดขยี้ตามวิสัยปกติของการเดิน แต่ไม่ใช่จากพวกของตน เพราะศักดิ์ซึ่งเดินอยู่หลังสุดยังหันไปมอง และมองก่อนคนอื่นด้วยซ้ำ แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่า บางทีเป็นเสียงถอนใจ ไม่ก็หายใจที แต่พอหันไปก็ไร้ต้นตออีก สี่หนุ่มกับใจดวงน้อย จึงเริ่มหวั่นๆทว่ายังพยายามสงวนท่าที จังหวะที่พ้นโค้ง ทั้งหมดหยุดฝีเท้าชะงักนิ่งอยู่กลางทาง เบื้องหน้าเป็นต้นไม้ใหญ่ไม่ทราบชนิด ถูกโค่นทิ้ง เหลือตอสูงเกินเด็กเขย่งถึงไว้ มีร่างตะคุ่มของคนหนึ่งคนใด ยืนกอดอกนิ่งเป็นปูนปั้นอยู่
ใครวะ ผีหรือคน
คำถามของผู้ใหญ่ก้อน ที่เข็นเสียงตวาดลั่นทำเอาสี่หนุ่มหันหน้ามองกัน คนที่ตั้งท่ารอ ลุกชี้โดเดอยู่นานแล้วได้ที วาบตั้งแต่ตะตุ่มไล่ไปจนถึงต้นคอ เสียงแชะ เสียงกลไกก่อประกายไฟ แว่วมาจากเงาตะคุ่มปริศนาพลันเมื่อมีแสงสว่างวาบ คณะนักสำรวจและผู้ใหญ่ก้อนเผลอถอนใจพร้อมกัน พรานแดง ยืนพิงตอไม้ใหญ่ จุดไฟสูบยาเส้นอาดควันเข้าปอด ลากยาวจนปลายแดงวาบ เห็นรายละเอียดบนใบหน้าได้ชัดเจน
โธ่ไอ้แดงไอ้ห่านจิก ถามไปเสือกไม่ตอบดีๆยืนนิ่งปั้นหุ่นผีสิง ดีที่ข้าไม่ใจเร็วลั่นเปี้ยงเข้าใส่ให้ตายห่าอยู่ตรงนั้น เล่นอะไรไม่รู้จักคิดเฮ้ย หยาบคายนะผู้ใหญ่ บอกฉันเองแท้ๆว่าให้ทำตัวดีๆสมกับเป็นอารยชน นี่อะไรสบถด่าเสียลืมบ้านลืมช่องอีกอย่าง ไอ้ที่ว่าจะยิงใส่ฉันน่ะ รู้อยู่ว่าทำไม่ได้ผู้ใหญ่ไม่กล้าหรอก
พลานแดงตอบกลั้วหัวเราะ เดินทอดน่องเข้ามาหา กระทั่งได้กลิ่นฉุนของยาเส้นจึงหยุดแล้วพูดต่อ
แล้วก็นะไอ้ผีที่ผู้ใหญ่ว่านะคือพวกที่ตามหลังมานู่นต่างหากไม่ใช่ฉัน
ทุกคนหันขวับไปมองตามคำบอก สิ่งที่ปรากฏในคลองจักษุ คือเงาร่างของบุคคลสี่ร่างสามเป็นชาย สองในสามยืนนิ่งคู่กัน ส่วนหนึ่งร่างเดินวนไปเวียนมาสลับทะลุผ่านเงาร่างของผู้หญิง การกระทำของเงาคู่นั้นราวกับกำลังไขว่คว้าหากัน ทั้งที่อยู่ตรงหน้ากันแท้ๆแต่มิอาจหากันพบ มันเป็นไปพร้อมกับเสียงหมาพรานหมาบ้าน หอนโหยหวนเย็นเยือก และหากมองดูดีๆจะเห็นอีกเงาหนึ่ง นอนขูดคูอยู่กับพื้นเป็นก้อนกลมๆ ทุกอย่างที่เห็นสามารถสะกดลมหายใจของพวกเขาให้หยุดได้ในบันดล
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องกังวลแล้ว พวกคุณเขาก็มาตามที่ขอแล้วไงไปไปทางใครทางมัน ก่อนฉันจะรำคาญไปมากกว่านี้
เพียงเท่านั้นเอง เพียงแค่พรานแดงบอกด้วยเสียงห้วนดุ เงาร่างทั้งหลาย ซึ่งชัดเจนว่าเป็นภูตพราย ละลายหายไปในทันที ล้มทั้งยืน คืออาการของคณะนักสำรวจและผู้ใหญ่ก้อน สำหรับสี่หนุ่มนักสำรวจ เรื่องลึกลับนั้น บางคราเจออาถรรพ์แบบเต็มที่ก็แค่เสียงกอกแกก ไม่ก็เสียงหัวเราะกลางป่าใหญ่ ไม่มีสักที ที่จะโผล่มาเห็นเป็นตัวเป็นตนแบบนี้ ทางด้านผู้ใหญ่ก้อนใช่ว่าไม่เคยเห็นสิ่งที่เรียกว่าผี แต่ใครเล่าจะทำตัวให้ชินได้ ในเมื่อรู้อยู่เต็มอกว่านั่นเป็นอดีตมนุษย์และไม่เคยมาในสภาพปกติเลยสักครั้ง
เอาไปกันเถอะ ชักช้าประเดี๋ยวตะวันจะขึ้นเสียก่อน สายๆแดดร้อนเดินทางลำบาก เนื้อตัวเหนียวเหนอะหนะจะพาลำคาญเอาใจคอไม่สงบ
ว่าแล้วก็มีแสงสว่างว่าเป็นลำปรากฏขึ้น ส่องให้เห็นทางด่านเส้นเล็กๆที่ขนาบสองฟากด้วยหญ้ารกชัดและหลุมผี ทุกสิ่งที่กล่าวมา อยู่ภายใต้ร่มไม้ใหญ่จำพวกยางนาตะเคียน ไม่ก็ต้นตาล ปลายทางไม่ต้องถามถึง ไกลสุดลูกหูลูกตาสุดลำไฟฉาย
มึงมีไฟฉายแล้วทำไมไม่ใช้มันเสียแต่แรกฮะไอ้แดงไอ้สันขวาน อย่าหยาบคายสิผู้ใหญ่ ทำตัวไม่สมกับเป็นพ่อบ้านเลยนา
พรานแดงหันมาเย้าและเดินนำหน้าต่อไป